เราได้ถ่ายทอดให้อนุชนรุ่นหลังได้เห็นกัน เพื่อประกอบในพิธีพระออฟเพื่อแคร์ดังที่ทางเถราจารย์ได้อธิบายไว้ว่า เป็นการป้อนข้าวพระจันทร์นะครับป้อนข้าวพระจันทร์ป้อน จะสังเกตเห็นว่ามีข้าวเม่าซึ่งเป็นเครื่อง ที่บ่งบอกถึงว่าข้าวเม่านี่ก็เป็นอาหารที่ เป็นอาหารมื้อแรกที่เก็บเกี่ยวมาแล้วเราทำอะไรก็ทำก็คือการถวาย เทพเจ้าก่อนที่เราจะไปทานหรือไปทำอย่างอื่น ว่าเรามีความเคารพในเรื่องนี้นะครับก็เป็นข้าวที่เรา ตำเสร็จแล้วก็เป็นผลผลิตนี้หลังจากเสร็จพิธีใครที่ได้ทานข้าวเม่านี่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ เป็นมงคลชีวิตครับ อันนี้ก็แบ่งปันกัน แสดงว่าที่ท่านเห็นพวกเราทำเนี่ย
สวัสดีทุกท่านเด้อสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
ที่ท่านเห็นท่านก็จะอวยพร ใครที่ทานแล้วก็จะเกิดความเป็นสิริมงคล
อยู่ด้วยกันนะครับคุณผู้ชมกดแชร์กดไลค์ด้วยกดสาธุด้วยนะครับ
นะครับมีแต่ความโชคดี
พิธีเข้าทรงหรือพิธีบวงสรวงนะครับ
ครับ
ป้อนข้าวพระจันทร์นะครับคุณผู้ชมนะครับ
ในเมื่ อกี้ที่ผ่านมานั้นเราได้ประกอบพิธีสะเดาะเคราะห์
เป็นประเพณีและก็อัญเชิญเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายลงมาสู่
แก้กรรมต่อดวงชะตา
โลกมนุษย์นะครับ
เสร็จผ่านไปแล้วนี่ก็เป็นมงคลอีกอย่างหนึ่ง
เพื่อเปิดโชคเปิดลาภ ให้โชคให้ลาภนะครับเป็นประเพณีที่นี่เขาจัดทุกปีนะครับ
นะครับนี่ก็เป็นอีกมงคลหนึ่งที่ทวยเทพจะมาอำนวยอวยพรให้พวกเรา
ตรงบริเวณส ระกลางนะครับ
นะครับท่านก็จะเสริมดวงเสริมบารมีให้กับพวกเราที่มา
ตรงนี้จะมีอยู่ประมาณ5 สระด้วยกันนะครับ อยู่ ถ้าชมจำไม่ผิดนะครับไม่แน่ใจว่า5 สระหรือ6หรือ7ผมไม่แน่ใจขออภัยด้วยถ้าผิดพลาด
ห้อมล้อมในการประกอบพิธีเหล่านี้ ถือว่าการประกอบอาชีพในการทำมาหากินของพวกเราต่อจากนี้ไปก็จะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์
นะครับ หัวสระเยอะเลยนะครับที่ผมอยู่ตรงนี้คือสระกลางนะครับ
นะครับท่าน้ก็มาอำนวยอวยพรให้กับพวกเรา
ขางๆล้อมรอบไปด้วยสระ อันศักดิ์สิทธิ์นะครับคุณผู้ชมนะครับที่ปราสาทภูมิโปนตำบลลมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
ในอีกสักครู่นั้น เถราจารย์ก็จะได้ ร่วมประกอบ
ก็สวัสดีคุณผู้ชมที
พิธีกรร่มต่างๆก็อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรตอนนี้เวลา
ชม ทางช่อง YouTube ขุมทรัพย์พญานาคนะครับถ่ายทอดสด แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางเพจ BP New ห้องข่าวสังขะนิวนะครับก็
3 ทุ่มเสร็จๆแล้วครับ เสร็จครับ
แชร์ลิงก์ไปที่เพจด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็แชร์กดไลค์ให้กำลังใจด้วย
ครับ ท่านก็ คอยสังเกตคอยดู
ท่านใดอยากติดตามแอดทิศพันธ์นะครับ
นะครับ
ช่องขุมทรัพย์พญานาคก็มาติดตามได้นะครับที่
ส่วนพระจันทร์ ตอนนี้ก็ยัง
YouTube นะครับ ช่องขุมทรัพย์พญานาคก็จะเจอพี่พันธ์จะอยู่ในช่อง YouTube ซึ่ง
ไม่เปิดนะครับยังเปิดครับอาจจะเป็นเวลา 6 ทุ่มตรงก็ได้
เลขเด็ด
นะครับอาจจะ
หวย เด็ดก็จะมีนะครับ ทุกที่มารวบรวมไว้ที่ช่อง
ในการ
YouTube ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ
นี่ก็เป็นรูปแบบหนึ่ง
หรืออีกช่องทางหนึ่งก็ทิศพันธ์พิมพ์เข้าไป
ในการสวด นะครับ
ทิศพันธ์ก็จะเจอเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ในการสวดของเถราจารย์ตรงนี้ก็จะเป็น
ครับ
ให้สังเกตดู
สาธุสาธุตอนนี้อาจารย์พราหมณ์เริ่มจุดธูปเทียนนะครับทำพิธีแล้วนะครับรอสักครู่มาถึงเวลานั้น ทิศพันธ์ก็จะปล่อยบรรยากาศยาวๆไปนะครับ ดูว่ามีอาจารย์หรือองค์ไหนลงมาแล้วก็ให้
ครับในห่วงหนึ่งนะครับในห่วงอีกเวลาหนึ่งนั้น
โชคลาภ แอดก็ไม่เคยมานะครับว่ามันเป็นยังไงในการเข้าทรงหรือบวงสรวงตรงแบบนี้นะครับ
ท่านก็จะสังเกตดู บนท้องฟ้าก็จะมีพระจันทร์ที่สว่างไสว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ตรงนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูบรรยากาศด้วยกันนะครับ ถ้าท่านใดที่หลับนอนแล้วเนี่ยแอดจะทำคลิปให้ชมอีกนะครับ เป็นคลิปอีกนะครับ ดนตรีนี้เป็นการแสดงสดเลยนะครับ เล่นสดนะครับ
นี่ก็จะมี ลม
ย้ำที่นี่ก็จะมีพระนั่งด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็เป็นประเพณีบ้านนะครับ แต่ประเพณีแต่ละท้องถิ่นอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ
ท
อาจจะไม่เหมือนกัน แต่ก็
อันขยม
คุณผู้ชมก็ไม่ต้องไป
ยน
อะไรมากมายคือประเพณีแต่ละท้องที่ไม่เหมือนกัน
อาเนวายาขยม อาอี ทา อันขยมยน อาเนวายาขยม ทา วัดไฟเนวบังคุม ยนครูบาวาจา อี ทา เตียงเท ทางบริตา ยนสถานนานาวครูบาสถาน